ครับผมเป็นไข้สังเกตยังไงครับพออธิบายได้ไหมครับ
ขี้มูกมันจะไหลแล้วตรงนี้มันจะแห้ง
ตรงจุดรักษาเองหมดเลยใช่ไหมครับ
รักษาเองหมดเลยไม่ได้
เป็นกี่ตัวครับเริ่มแรกครับ
เป็น7 ตัว
เป็น7ตัวครับโอเคนะผู้ชมเนาะถ้าเกิดว่าขี้เยอะมันก็ต้องเดินออกแรงเยอะ
1 2 ออกแรงเยอะ
มันก็มีสิทธิ์แท้งลูกได้ สวัสดีครับผู้ชม วันนี้นะครับเราจะพาผู้ชมมาเยี่ยมเยียนนะครับสวนของจริงไงTVนะครับก็คือสวนของผมเองนี่แหละครับผู้ชมครับซึ่ง ตอนนี้นะครับต้นไม้กำลังโตนะครับแล้วก็ หญ้าเนเปียนะครับก็เยอะมากๆเลยผู้ชมครับที่นี่ต้องใช้คำว่าดินแดนของวัวได้เลยครับผู้ชมครับเนี่ยครับตอนนี้เราก็มีระบบน้ำ นะครับเนี่ยผู้ชมครับเห็นไหมครับระบบน้ำ เนี่ย ระบบน้ำนะครับแล้วก็มี หญ้าเนเปียนะครับเต็มไปหมดนะครับเต็มสวนนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยผู้ชมครับ นี่คืออาณาจักรของผมเลยนะครับผู้ชมนะครับ บริเวณด้านนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ ขวามือผมนี่ก็เป็นหญ้าเนเปียทั้งหมดเลยครับผู้ชมครับแล้วก็มีปลูกต้นไม้แซมนะครับก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจเช่นไม้พยุง นะครับ ยางนานะครับ ไม้สัก นะครับ มะค่าโมง โอ้เยอะครับผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปดูนะครับว่าที่สวนของผมนะครับมีการบริหาร จัดการยังไงนะผู้ชมครับเนี่ยต้นไม้ผมครับ เนี่ย นั่นนะตอนนั้นคุณพ่อผมครับก็กำลัง สูบน้ำนะครับจากบ่อใหญ่นะครับเนี่ยบ่อใหญ่ไปบ่อเล็กนะครับเมื่อก่อนหน้านั้นนะครับเราไม่มีความรู้เราก็ซื้อมอเตอร์3แรงนะครับมา เป็นต้นพลังงานให้ในการสูบน้ำแล้วก็ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับแต่ตอนนี้ผู้ชมครับ เรามาเจอทางแล้วครับ <laughs> เนี่ยผู้ชมครับตอนนี้คุณพ่อก็กำลัง รดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีสวัสดี
ทำอะไรอยู่ครับนี่
รดน้ำให้ต้นเนเปียที่กำลังปลูก
ใช้อะไรยังไงบ้างครับ
ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 340 วัตต์
340 วัตต์แล้วก็
ราคาก็ประมาณ 3,000 กว่าๆ 3,200
ครับผม
แล้วก็ซื้อไดโวขนาด1 นิ้ว ต่อสายเอา แดดออกไหลทั้งวัน
ไปทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยหยุด
เยี่ยมเลยครับ ลงทุนเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับประมาณคร่าวๆครับ
ซื้อมาทั้งไดโวกับ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มาต่อรถเข็นเอา
อ๋อพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
รถเข็นรถเข็น ลงทุนประมาณ 5,000 อ่ะ
เนี่ยผู้ชมครับ
5,200
นี่ก็เป็นต้นไม้ที่เราปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับผู้ชมด้านหน้านู้นก็จะเป็นเนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาต่อกันยังไงนะครับมาพ่อ เนี่ยครับเราดูดน้ำจากบ่อใหญ่ไปให้บ่อเล็กครับผู้ชมครับแต่ก่อนเราใช้มอเตอร์3เฟสแต่ตอนนี้เราใช้แค่พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยครับ ใช้เจ้าพลังงานตัวนี้ผู้ชม
แผงเดียว
แผงเดียวใช่ไหมครับ
แผงเดียวแผงเดียว
เนี่ยผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะครับ เนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์แผงเดียว แล้วด้านล่างมันคืออะไรครับพ่อ
ไหนด้านล่างตรงไหน
ในน้ำครับ
ที่จุบไปในน้ำคือไดโว
ไหนขอดูหน่อยครับดึงไม้ดูหน่อยครับ
ไดโว
เดี๋ยวไปชมดูไดโวมันนะครับ
ไดโว1,300 1,300 บาท
อ๋อนี่ไดโวตัวนี้ใช่ไหมครับ อ๋อนี่ผู้ชมครับ
โอ้ถ้าจุ่มไปก็
ไหลแล้ว
ไหลเลยครับ
เนี่ยผู้ชมนี่ไดโว แล้วนี่เบรกเกอร์ใช่ไหมครับหรือว่าอะไรสวิตช์ปิดเปิด
เบเกอร์ตัวเปิดปิด
อ๋อนี่ผู้ชมนี่คือตัวเปิดปิด แค่นี้เลยใช่ไหมครับ
แค่นี้แหละ
สายไฟ2เส้น
ไฟสองเส้นออกจากแผง
แล้วเข้าตัวเบรกเกอร์
แดงเข้าบวกดำเข้าลบ ส่วน ไดโว่ก็ ต่อเหมือนกันแดงเข้าสายแดง
ดำเข้าดำ
ดำเข้าดำบวกลบเหมือนกัน
แค่นั้น ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ไม่ต้องมีอะไร
ไม่ต้องมีครับ
โอ้
ประหยัด
เยี่ยมเลยครับผู้ชมครับแต่
ถ้าแดดออกไหลทั้งวันไหลแรงด้วย ไม่ต้องเสียราคาน้ำมันแม้แต่บาทเดียว
เนี่ยผู้ชมครับแต่ก่อนทำไงครับที่สวนที่นี่ในการรดน้ำครับ
ก่อนใช้น้ำมันเครื่องปั่นไฟ เรื่อง
เรื่องนะผู้ชม
ซื้อน้ำมัน
น้ำมันนะ หมดเยอะผู้ชม
เรื่อย หอยโข่งก็ราคาหมื่นกว่า
เนี่ยผู้ชมครับ
17,000
17,000เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เครื่องปั่นไฟก็ขนาด
1 ตัน
5 กิโล
5 กิโลใช่ไหม
5 กิโลก็17,000เหมือนกัน
โอ้ผู้ชมครับ โอเคนะผู้ชมครับนี่ก็เป็น ความผิดพลาดของเรานะครับที่อยากจะบอกผู้ชมทุกคนนะครับว่า สุดท้ายนะครับเราต้องพึ่งพลังงานของพลังงานแสง
ได้ครับ
อ๋อดูดน้ำเข้านาก็ได้ใช่ไหมครับ
จับสระใส่นาเลย
แต่ว่าไม่ต้องเจาะบาดาลแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
บางทีเจาะบาดาลอาจจะเจอน้ำเค็ม
น้ำเค็ม
แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้มันอาจจะ
นี่น้ำธรรมชาติครับน้ำฝน
น้ำฝนอย่างนี้ไม่เค็มแน่นอนนะครับเนาะ
ให้มีสระ ไว้เลี้ยงปลา
เนี่ยผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศที่สวนของเรานะครับ
สระไว้เลี้ยงปลา
นู่นถ้าผู้ชมเห็นนู่นไกลๆนั่นก็เป็นหญ้าเนเปียหมดเลย
มีสระไว้ เป็นธนาคารน้ำไว้รดต้นไม้รดหญ้าเนเปีย
เยี่ยมเลยครับผู้ชม
เพื่อเป็นธนาคารแล้วก็ได้ปลากินด้วย
ครับผม
ตอนนี้เลี้ยงปลาเยอะแต่ปลายังเล็กอยู่
<laughs> โอเคครับผม ท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับว่าจะมีไม้เศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็เป็นยางนา นะครับ
มีทอง
แล้วก็ต้นสักต้นไม้แดงนะครับต้นพยุงนะครับนี่ผู้ชมเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะปลูกเนเปียนะครับ ขั้นไว้นะครับ นี่คือระบบน้ำของเรานะครับเมื่อก่อนเราใช้ มอเตอร์ปั๊มน้ำครับเดี๋ยวนี้เราไม่ใช้แล้วผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินระบบน้ำหมดไปเกือบ 4-5 หมื่นเหมือนกันนะผู้ชมครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้เลยครับใช้ตอนนี้สบายกว่าเยอะเลยแล้วก็ประหยัดนะครับลดต้นทุนได้เยอะเลยผู้ชมครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปชมคุณแม่ของผมนะครับกำลังซ่อมหญ้าเนเปียอยู่ครับผู้ชมครับ อันนี้ผู้ชมครับนี่ขวามือของผมก็จะเป็น คอกวัวนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ให้วัวได้เดินเล่นนะครับคอกวัวมีอยู่3คอกวัวนะครับมีวัวอยู่ประมาณสัก30ตัวได้นะผู้ชมครับวัวนี้ก็เป็นลัมปีสกินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุณแม่ก็ฉีดเองเรียบร้อยนะครับรักษาเองนะครับเพราะว่า สู้ไม่ไหวก็ค่าแรงหมอมาฉีดนะครับผู้ชมครับนี่คุณแม่กำลัง ซ่อมหญ้าเนเปียอยู่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ซ่อมยาเนเปียค่ะ
ทำไงบ้างครับ
ตัดแล้วก็มาซ่อมขุดดิน
ตัดตรงไหนบ้างให้ดูหน่อยครับ
ตัดตรงข้อสองข้อ
อ๋อ
อันนี้มันงอกแล้ว
ตัดตรงข้อสองข้อผู้ชมครับ
สองข้อ พอมันงอกมามันก็จะเป็นสองข้อ
อ๋อ
สองยอด
ใส่ถี่เงี้ยใช่ไหมครับ
ที่ไอเลยพันเราเยอะ
โอ้พันเราเยอะไม่ต้องกลัวหมดใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องกลัวหมด
เนี่ยผู้ชมครับ นี่เราก็กำลังซ่อม ต้องกลบดินไหมครับถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย
ต้องเอาใส่เอาปุ๋ยมาใส่
อ๋อเดี๋ยวเราเหลือใส่ปุ๋ยนะผู้ชมครับ
แต่อันนี้ยังไม่ท้องสองตัว
อ๋อตัวนี้ก็ผสมหมูหัน
อันนี้ยังไม่ท้องยังไม่ขึ้นเพิ่งยานมเพิ่งให้ลูกยานม
อ๋อนี่เพิ่งให้ลูก
ยานมสองตัวนี้อันนั้นก็ผสม
ยานม
อันนั้นก็ผสมอะไรนะ
ผสมหลอดเหมือนกัน
ผสมหลอดเหมือนกัน
อ๋อทางวัวนี่ผสมหลอดหมดเลยใช่ไหมครับ
หมดหลอดหมดเลย
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่นะครับเนาะ
ตัวใหญ่
สวยครับผู้ชมครับตัวนี้
ตัวนี้สวย
ตัวไหนให้ลูกสวยๆครับแม่
ไม่นี่อันตัวนี้แหละ
อ๋อตัวนี้ให้ลูกสวยนะผู้ชมครับวัวชาร์เล่
ตัวนี้ลูกสวย
โอ้เนี่ยผู้ชมครับทำไมถึงเลี้ยงวัวครับตอนแรกๆครับ
ใจมันรัก
โอ้
มันเลี้ยงตั้งแต่สาวแล้ว
อ๋อเลี้ยงแต่สาวแล้วผู้ชมครับ
ตั้งแต่ตอนเป็นสาวแล้วเลี้ยงแต่วัวควาย
อืม ครับผม
พ่อพาเลี้ยงก็เลี้ยงวัวควาย
อืม
ทีนี้ก็เลย อยากเลี้ยงลูกเลยให้มาเลี้ยงให้ก็เลี้ยงรอไป
ครับผมไอ้คอกนี้ทำหมดเท่าไหร่ครับนี่
ดีกว่า ประมาณ170,000หรืออะไรนี่แหละ150,000หรือ170,000นี่แหละ
คอกนี้ทำหมดประมาณ170,000นะผู้ชมครับเป็นเหล็กหมดเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ เหล็กหมดเลยเหล็กกาวไน
แล้วก็ เหล็กเกาในแล้วก็ตัว ปูนนะครับ
ปูน
เนี่ยผู้ชมครับ ตอนที่วัวเป็นลัมปีสกินนี้ รักษาเองหมดเลยใช่ไหมครับ
รักษาเองหมดเลยไม่ได้
เป็นกี่ตัวครับเริ่มแรกครับ
เป็น 7 ตัว
เป็น7ตัว
1 2 3นี่ก็เป็นนะในแผลมันแห้งหมดแล้ว
อ๋อตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ
เป็นเนี่ยตรงขาน่ะเนี่ยไหนนู่นตรงขาเป็นแผลแต่มันแห้งแล้วแหละ
อ๋อ ครับผม
เป็น7 ตัวน่ะ
เป็น7 ตัว
ฉีดเองหมดเลย
อ๋อฉีดเองหมดเลยนะครับ
ฉีดเองหมดเลย รอหมอไม่ไหว หมอไม่มาเห็นตัวไหนขึ้นก็ฉีดเลย
อ๋อ
จับฉีดเลย
จับฉีดเองเลยตัวไหนขึ้นก็ฉีดเลยฉีดยาอะไรครับ
ฉีด เลยฉีดไทโทซานฉีดวิตามินแก้อักเสบสาม
สามยี่ห้อสามอย่าง
อย่าง
เนี่ยผู้ชมครับ โอ้เยี่ยมเลยครับผู้ชมครับ
รอไม่ไหว
รอหมอไม่ไหวก็เลยฉีดเอง
รอมาฉีดเอง
พอฉีดเองก็หายเองเลยทีนี้
หายเองเลย มันจะไม่ค่อยนั้นนะหายทุกตัวเลย เรารีบฉีดเราก็รีบหาย
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็น
ถ้าไม่รีบฉีดก็ไม่หาย
ความรู้สึกของคนเลี้ยงวัวนะครับที่พึ่งพาตัวเองในยามยากนะผู้ชมครับฉีดเองนะผู้ชมไม่ต้อง ดูการฉีดจากไหนครับ
ก็จาก YouTube ค่ะ
YouTube
จ้ะ
แล้วตั้งแต่ฉีดมานี่วัวมีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
มันก็แห้ง
นี่
มันก็ไปตามอาการเป็นไข้เราก็ฉีดแก้ไข้ให้
ครับผมเป็นไข้สังเกตยังไงครับพออธิบายได้ไหมครับ
ที่มูกมันจะไหลแล้วตรงนี้มันจะแห้ง
ตรงจมูกเหรอครับ
ตรงจมูกมันจะแห้งถ้ามันไม่เป็นไข้จมูกมันจะมีน้ำ
อ๋อ อ๋อ
มีเหงื่อเกาะ
ครับผม
คือว่าจมูกคือว่าวัวสบายดี
อ๋อเยี่ยมเลยผู้ชมครับ
คือว่าวัวสบายดี
เนี่ยสังเกตดูที่จมูกนะครับจมูกเขาจะ มันเนาะ
แต่มันถ้าเป็นไข้มันจะแห้งแล้ว
มันจะไม่แห้ง อ๋อ
น้ำมูกจะไหลใสๆ
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในคอกนะครับอยู่ที่ บ้านพักกระบือนะครับผู้ชมนะครับผมมีคอกวัวอยู่ฝั่งนู้นอีกนะผู้ชมครับนู่นนะหนึ่งคอกสองคอกนะครับเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาถ่ายให้ดูครับที่นู่นก็มีวัวสวยๆนะครับผู้ชมครับแล้วก็มี เรื่องราวดีของการเลี้ยงวัวนะครับที่ ชาวบ้านที่สามารถที่จะลงมือทำแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะผู้ชมครับ โอเคครับเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ เนี่ยผู้ชมครับตอนนี้คุณแม่ผมก็กำลัง โกยขี้วัวออกนะครับผู้ชมครับทำงี้ทุกวันนะครับผู้ชม ขี้วัวผมจะไม่ค่อยเหม็นนะครับจะแห้งตลอดเพราะ
มันจะเยอะถ้าไม่ทำมันเยอะบัวมันเยอะต้องทำทุกวัน
มันเยอะ ถ้าไม่ทำมันเป็นยังไงแม่
มันเละ
เละใช่ไหมครับ
ฝนตกมานี่เดินไม่ได้เลย
อ๋
จะทำให้วัวแทงลูก
อมีส่วนด้วยใช่ไหมครับ
มีส่วนเพราะว่า มันลึกไง
ครับผม
มันเดินยาก
เขาต้องออกแรงเยอะเยอะขึ้นเนาะ เหมือนเขาต้องออกกำลังกายเนาะเวลาเดิน
ใช่
อ๋อผู้ชม
อันนี้มันไม่ อันนี้ถ้าเอาออกนี่มัน ไม่ค่อยออกแรง
ครับผม
มันแห้งมันเดินสบาย
โอ้เนี่ยผู้ชมครับความรู้ใหม่ของผมเลยนะผู้ชมครับโอเคนะผู้ชมเนาะถ้าเกิดว่าขี้เยอะมันก็ต้องเดินออกแรงเยอะ
ออกแรงเยอะ
มันก็มีสิทธิ์แท้งลูกได้
มีสิทธิ์แท้งลูกได้
อ๋อแต่ถ้าเขาดินแห้งเขาก็จะเดินได้สบายนะครับผู้ชมเราก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ
มันก็เดินได้สบาย
โอ้เยี่ยมเลยครับผู้ชมครับแจ่มจริงๆนะครับ เนี่ยครับผู้ชมครับขนาดคอกวัวของผมนะครับกางมุ้งหมดทุกจุดเลยนะผู้ชมครับเนี่ยผมใช้ว่าคำว่าสนิทเลยนะผู้ชมมันก็ยังเข้าได้ไม่ต้องแปลกใจนะผู้ชมว่าจะไม่เป็นเพราะว่าขนาดเรากางมุ้งนะครับยุงยังเข้าไปกัดเราได้เลยผู้ชมครับนับภาษาอะไรกันตอนนี้นะผู้ชมครับก็ รักษากันไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับนี่ก็เป็นบริเวณพื้นที่ที่ผมเลี้ยงวัวนะผู้ชมครับ ด้านขวามือนู้นก็จะเป็นทุ่งหญ้าเนเปียนะครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำนะครับเพิ่งขุดใหม่หญ้าเนเปียหญ้าเนเปียหมดเลยนะผู้ชมครับ นู่นถึงนู่นครับ ผมใช้คำว่าดินแดนของวัวได้เลยที่นี่ครับหญ้าเนเปียสุดลูกหูลูกตานู่นนะครับ นู่นหญ้าเนเปียครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากได้พันธุ์หญ้าเนเปียก็ลองมา สอบถามได้นะผู้ชมครับ นี่ก็เป็นพันธุ์กล้วยนะครับกล้วยหอมทองนะครับแล้วก็เนี่ยผู้ชมเห็นไหมครับว่าจะมี ยางนานะครับ เดี๋ยวตรงกลางระหว่างกล้วยหอมทองนะครับผมก็จะปลูก เงาะแล้วก็ทุเรียนนะครับผู้ชมเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้กับคนที่ เลี้ยงวัวกำลังประสบปัญหาอยู่นะครับเราก็ คนไทยด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ ยอมรับคำติชมนะผู้ชมครับ ผมไม่ใช่คนเก่งนะครับก็ อยากเรียนรู้เหมือนกับพวกคนทุกท่านนี่แหละครับก็สุดท้ายนี้ก็ให้เรารักวัวรักสัตว์ที่เราเลี้ยงดูแลเขาให้ดีนะครับแล้วเขาจะตอบแทนเราดีในอนาคตครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ